เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix Note สิบสอง ห้าจี และ สิบสอง Pro ห้าจี อัปเกรดด้วยชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี พร้อมกับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้นเพียงไม่ถึง เจ็ดพัน บาทเองครับ ZenFone กำลังจะกลับมาเผยภาพ ZenFone เก้า โทรศัพท์มือถือเรือธงจอเล็ก ห้าจุดเก้า นิ้ว สเปคจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง กล้องกันสั่น gimbal และบอดี้กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกแปด ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นเด่นนะครับ อย่าง Note สิบสอง และ Note สิบสอง วี พี ไปไม่ถึง สอง เดือน ล่าสุด Infinix นะครับ ก็ได้เปิดตัว Infinix Note สิบสอง รุ่นใหม่เพิ่มอีก สอง รุ่นครับ ได้แก่ Note สิบสอง ห้าจี และ Note สิบสอง Pro ห้าจี ครับ เพิ่งวางจำหน่ายในอินเดียไปนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เองนะ Infinix Note สิบสอง ห้าจี นั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามาในดีไซน์ที่แปลกใหม่นะครับ โดยจะมีดีไซน์ที่มีสีสันที่มีขอบแบน ฝาหลังนะครับ ผิวด้านที่เรียกว่า เอ จี Metal Fresh นะครับ ซึ่งช่วยลดลายคลื่นนะครับ แล้วก็หน้าจอก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของติ่งทรงหยดน้ำดีไซน์หน้าจอ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus AMOLED ครับ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี ครับ ประสิทธิภาพการทำงานก็มากขึ้น พร้อมกับหน่วยความจำ แรม หก กิก นะครับ รอม หกสิบสี่ แล้วก็เพิ่ม microSD card ได้ถึง สอง เทราไบต์ครับ ตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ดี ที เอส เอ็กซ์ แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องด้วย สำหรับการถ่ายภาพครับ วิดีโอของ Infinix Note สิบสอง ห้าจี นั้นจะมีชุดกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้านครับ แล้วก็ เอ ไอ Lens ซึ่งรองรับการบันทึกวิดีโอแบบ bokeh นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล สำหรับ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าจี นั้นเนี่ยจะมีดีไซน์และสเปคที่เหมือนกับรุ่นธรรมดาแทบทั้งหมดเลย แต่อัปเกรดในเรื่องของชุดกล้องหลังนะครับ ที่เป็นความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็มาโคร สอง ล้าน เพิ่มเติมกับหน่วยความจำภายในนะครับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ราคาและการวางจำหน่ายกันบ้าง ในส่วนของ Infinix Note สิบสอง ห้าจี และ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าจี จะวางจำหน่ายในประเทศอินเดียเป็นที่แรกก่อนนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ที่ผ่านมา เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่ง Infinix Note สิบสอง ห้าจี รุ่น แรม หก กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือว่า หกพันแปดร้อย บาท ในขณะที่ Infinix Note สิบสอง Pro ห้าจี แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ แปดพันสองร้อย บาทครับ ส่วนรุ่นนี้จะนำเข้ามาวางขายในไทยหรือไม่นี่ต้องรอทาง Infinix อีกครั้งหนึ่งนะครับ ASUS นอกจากจะพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสายเกมมิ่งอย่างที่เรารู้จักกันก็คือ อาร์ โอ จี Phone แล้วนะครับ อีกหนึ่งรายผลิตที่สร้างขึ้นมาก็คือ ASUS Zenfone นั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีแล้วสำหรับแฟนๆที่อยากใช้งาน Zenfone ที่กำลังจะกลับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในเร็วๆนี้ หลังจากที่มีภาพของตัวเครื่อง Zenfone เก้า หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Channel อย่างเป็นทางการของ ASUS บน YouTube เนี่ยได้มีการเผยภาพอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในชื่อว่า Zenfone เก้า ก่อนจะถูกลบไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังความละเอียดนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รวมถึงชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ด้วย และแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์มีโมดูลกันสั่น หก แกนนะครับ หก Axis Hybrid Gimbal ด้วยทำให้กล้องเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ ZenTouch นะครับ มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ลูกเล่นเข้ามาเพิ่มเติมในส่วนของโทรศัพท์มือถือของเขา ขนาดก็กระทัดรัดครับแค่ ห้าจุดเก้า นิ้ว ส่วนหน้าจอเป็น Samsung AMOLED ครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งเรียกได้ว่าขนาดหน้าจอเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือเรือธงในปัจจุบัน นอกจาก Zenfone เก้า แล้วยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น Smart Backpack นะครับที่เป็นตัวพกพา ซึ่งจะมีการยึดโทรศัพท์มือถือเข้ากับกระเป๋าสะพายนะครับ ซึ่งตอบโจทย์ต่อเหล่า Content Creator ที่ต้องการที่จะเพิ่มความคล่องตัวในการถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นในเรื่องของโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Light Terror Mode นะครับ หรือการถ่ายภาพแสงเป็นเส้นนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ และไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะครับ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลก็มีมาให้นะครับ ลำโพงเสียงเป็นแบบลำโพงคู่ ไปจนถึงเรื่องมาตรฐานกันน้ำนะครับ ไอ พี หกแปด ด้วยสำหรับตัว ASUS Zenfone เก้า เนี่ย จะมี สี่ เฉดสีได้แก่สีแดงขาวดำและน้ำเงินครับ ซึ่งจะเปิดราคาวางจำหน่ายเท่าไหร่ และเปิดตัวในช่วงเวลาใด อันนี้ต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง ถือว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว